หนุ่มสจ๊วตถูกทำร้ายร่างกาย เจอคู่กรณีเป็นผู้มีอิทธิพล เข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อ กลับเจอข่มขู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นายฐิติพันธ์ ลิมปศรีตระกูล หรือไป อายุ สามสิบสอง ปี หนุ่มสจ๊วตของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทเอกลักษณ์ สิริยศโสภณ สารวัตรสอบสวนสน.ทองหล่อ ในกรณีถูกทำร้ายร่างกาย โดยนายหมี คนขับรถของนางสาวสาตรีบัวเจริญ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนร้านเสริมสวยคาเฟ่ของน้องสาว จนได้รับบาดเจ็บ มีแผลที่บริเวณใบหน้า พร้อมกับพูดจาข่มขู่ ผู้เสียหายไม่เคยรู้จักกับนายหมีมาก่อน จึงสงสัยว่าอาจจะถูกจ้างวาน หรือถูกยุยงส่งเสริมให้มาทำร้ายตน ซึ่งก่อนหน้านั้น นางสาวพักวิมล ลิมปศรีตระกูล หรือปาล์ม ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียหาย เห็นว่าบัญชีบริษัทมีตัวเลขที่ผิดปกติ จึงได้ให้ผู้เสียหายมาทำบัญชีแทน เป็นเหตุให้หุ้นส่วนไม่พอใจ และมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น นางสาวพักวิมล ลิมปศรีตระกูล ปาล์ม น้องสาวผู้เสียหายกล่าวว่า ทางฝ่ายคู่กรณีได้บอกกับตนเองว่า พี่ก็ใหญ่อยู่นะ ทำอะไรคิดให้ดี ถ้าพี่ออกตัวเรื่องนี้ ไม่มีตำรวจคนไหนกล้ารับคดีนี้แน่ จึงรู้สึกว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรม อีกทั้งเกรงกลัวอิทธิพลของคู่กรณี จึงอยากจะร้องเรียนผ่านสื่อให้ช่วยติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด และเมื่อวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ผู้เสียหายพร้อมกับน้องสาวผู้เสียหาย ได้เดินทางเข้าพบ พันตำรวจเอกสัมพันธ์ เหลืองสัจจกุล ผู้กำกับสน.ทองหล่อ เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยวาจา ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพฤติกรรมการข่มขู่จากฝ่ายคู่กรณี จึงมาขอความเป็นธรรม เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าและอาจถูกทำร้ายได้ ทางด้านผู้กำกับสน.ทองหล่อ ได้สั่งการกับเจ้าหน้าที่ พนักงานสอบสวนผู้ใต้บังคับบัญชา กำชับให้ติดตามคดีนี้เป็นการเร่งด่วน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เสียหาย และสั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนให้ติดตาม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล ในเขตรับผิดชอบพื้นที่สน.ทองหล่อต่อไป
คือเราก็เคยมีปัญหาคุยเรื่องธุรกิจกันเนี่ยแหละค่ะ แต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วหลายเดือน
ครับ
แล้วเราก็ได้คิดว่าเราอะเคลียร์กันแล้วค่ะ แล้วคือก็คงจะแบบ แต่มีพยานรู้เห็นว่าเราแบบทะเลาะกันก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่คิดว่าอย่างเมื่อวานนะคะพี่ไปก็คือเข้ามาซ่อมเครื่องซักผ้าในร้าน คือฝ่ายฝ่ายเราอะค่ะ ไม่รู้ว่าหุ้นส่วนอีกคนนึงจะเข้ามาที่ร้านก็คือคุณแพร
ใช่คือเราไม่ทราบเลย
ใช่ แล้วเกิดคือทางเราอะได้ทำการที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไม่เจอกันอยู่แล้ว แต่เนื่องจากที่พอทำอะไรเสร็จปุ๊บเอออยากจะกลับบ้านซึ่ง
คือตัวผมเองก็เตรียมที่จะกลับบ้านแล้วแหละครับ
ใช่แต่คุณแม่สระผมอยู่ ก็เลยต้องทำให้แบบเกิดการเผชิญหน้ากัน
ใช่ครับ
แล้วทางคุณแพรเนี่ยค่ะเขาก็นั่งอยู่ในร้านประมาณสิบนาที ก่อนที่สักพักหนึ่งเขาจะเดินออกไปที่ที่จอดรถค่ะ
หลังจากนั้นเขาเดินออกไป จอดรถ
แล้วก็คุยโทรศัพท์ คือทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคุยโทรศัพท์กับใคร แต่ด้วยความที่ร้านของร้านนะคะมีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลย
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเขาเดินออกไปคุยโทรศัพท์ แล้วก็มีการรอคนขับรถ พอคนขับรถวิ่งมาเปิดเปิดประตูรถให้เขาขึ้นไปนั่งเขาก็หลังจากนั้นกำลังจะออก แล้วก็ถอยกลับมาอีก แล้วประมาณนั้นสองนาทีค่ะ คนขับรถที่ชื่อในหมี
ก็เดิน หนี
ก็เดินเข้ามาในร้าน ด้วยท่าทางที่อุกอาจค่ะ
ใช่ครับ
และตรงปรี่มาที่
ที่ตรงแคชเชียร์ในคาเฟ่
ใช่ค่ะ ตบเข้าที่หน้าเลย
นี่เลยครับนี่ที่แก้มนี่เลยครับ
เนี่ยค่ะ ลงไปทรุดอยู่กับพื้นเลยค่ะ
ฟาดอย่างแรง ใช่แล้วหัวศีรษะผมก็กระแทกกับฝาผนังอีกทีหนึ่ง
แล้ว ใช่ แล้วเขาก็ถามว่าไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วคือเหมือน
แต่อากาศตอนนั้นเนี่ยทุกคนในร้านคือลูกค้าด้วยก็ตกใจ
ลูกค้าเยอะมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือเต็มร้านเลย แล้วเขากำลังจะ
รวมถึงพนักงานในร้านด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขากำลังจะเดินออกไปจากร้าน ซึ่งทางเราก็จับตัวเขาไว้ไม่ให้เขาออก แล้วคุณแม่ก็ถามว่า ทำไมทำแบบนี้กับลูกฉัน เขาก็พูดว่าทำไม มองหน้าคุณแม่ว่าทำไม
ไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ง้างจะง้างหมัดขึ้นมาต่อยอีก
จะต่ออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
แต่คือก็มีคนห้ามเอาไว้ก็เลยไม่มีการ ตบตีอีกรอบหนึ่งไม่มีการทำร้ายร่างกาย
ก็ เราก็เราสองคนก็คือเราตกใจกันมากค่ะ
ใช่
แล้วคือสภาพจิตใจเราก็คงจะแบบไม่โอเคแน่นอน
ตอนนี้คือหวาดกลัวมากอะ
ใช่ เพราะว่า
ก็โดนข่มขู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โดนโดนข่มขู่เพราะว่าเขาเขาค่อนข้างที่จะพูดกับเราว่า เขาเป็นคนใหญ่คนโตนะ ทำอะไรคิดดีๆ ถ้าเรื่องเขาอ่ะเขาออกตัวเองอ่ะ ไม่มีตำรวจคนไหนกล้ารับเรื่องเขาแน่นอน